เสื้อลินิน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้มาเป็นลินินปักนะคะ คือเนื้อผ้ารุ่นนี้จะเป็นลินินแบบเนื้อใยธรรมชาติ มี ทรงเนื้อผ้าประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อบางมากๆ ตัวนี้จะยิ่งซักยิ่งนุ่มแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเงาผ้านะคะ เวลาปักกับด้ายเขาก็จะแบบสีเป็น two-tone นะคะ ปักเขียวลงขาว ปักแดงลงชมพูนะคะ แล้วก็นี้จะปักเป็นด้ายจะเป็นสีน้ำเงิน ลงบนผ้าสีเทาอมฟ้านะคะ ตัวนี้ ทรงคอจะเป็นทรงคอแบบปักเลาะเชิงนะคะ เทแนบแล้วก็ปักเลาะฉลุ อันนี้จะเป็นปักแบบเป็นแบบจุดต่อจุดเลยทำเป็นชิ้นต่อชิ้นนะคะ จะไม่ได้เป็นผ้าผืน เพราะว่าทุกตัวจะล็อกมาในตำแหน่งเดียวกัน ด้านในจะเป็นซับสายเดี่ยวคอตตอนนะคะ ทรงแขนก็จะเป็นทรงแขน3ส่วน เป็นสม็อกยางยืดด้านในนะคะ แล้วก็ ฉลุเป็นแบบ ด้านข้างแขนดูความฉลุคือโปร่งสวยมาก เวลาใส่แล้วเห็นเนื้อด้านในจะมีความแบบ ดิบแล้วก็โชว์ลายปักชัดเจนนะคะ ปักมาถึงด้านหลังเลย มีทั้งหมด3สีนะคะ มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีเทานะคะ ไซส์ S ถึง 3XL ค่ะ เสื้อลินิน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้มาเป็นลินินปักนะคะ คือเนื้อผ้ารุ่นนี้จะเป็นลินินแบบเนื้อใยธรรมชาติ มี ทรงเนื้อผ้าประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อบางมากๆ ตัวนี้จะยิ่งซักยิ่งนุ่มแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเงาผ้านะคะ เวลาปักกับด้ายเขาก็จะแบบสีเป็น two-tone นะคะ ปักเขียวลงขาว ปักแดงลงชมพูนะคะ แล้วก็นี้จะปักเป็นด้ายจะเป็นสีน้ำเงิน ลงบนผ้าสีเทาอมฟ้านะคะ ตัวนี้ ทรงคอจะเป็นทรงคอแบบปักเลาะเชิงนะคะ เทแนบแล้วก็ปักเลาะฉลุ อันนี้จะเป็นปักแบบเป็นแบบจุดต่อจุดเลยทำเป็นชิ้นต่อชิ้นนะคะ จะไม่ได้เป็นผ้าผืน เพราะว่าทุกตัวจะล็อกมาในตำแหน่งเดียวกัน ด้านในจะเป็นซับสายเดี่ยวคอตตอนนะคะ ทรงแขนก็จะเป็นทรงแขน3ส่วน เป็นสม็อกยางยืดด้านในนะคะ แล้วก็ ฉลุเป็นแบบ ด้านข้างแขนดูความฉลุคือโปร่งสวยมาก เวลาใส่แล้วเห็นเนื้อด้านในจะมีความแบบ ดิบแล้วก็โชว์ลายปักชัดเจนนะคะ ปักมาถึงด้านหลังเลย มีทั้งหมด3สีนะคะ มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีเทานะคะ ไซส์ S ถึง 3XL ค่ะ